To new missions.
เอาล่ะครับ
Enemy threat is high, so expect contact.
โอเคมากับ Call of Duty นะครับ เล่นฟรีนะฮะ Call of Duty Warzone 2.0 โหมด DMZ นะฮะ เป็นโหมดที่ผมชอบมากๆนะครับ เพราะว่าสามารถยิงกับ AI แล้วก็ยิงกับคนได้นะครับ ถ้าไม่เก่งแบบผมเนี่ย ก็ยังสู้กับ AI ได้นะ โอเค นี่มีโดรนด้วย มีโดรน เฮ้ย กดผิด กดผิด เอากลับยังไงเนี่ย โอเค เอากลับก่อน นี่นะครับ มีกล้อง thermal นี่ไง อันนั้นข้าศึกเพียบเลยนะครับ โอเค ตรวจพบข้าศึกเป็นจำนวนมากนะครับ นี่ ยิงระยะไกล เผาขน โอ้ย เกราะหนามากชิบหายแล้วเกราะหนามากนะครับ เกราะหนามาก แต่ข้อเสียคือเด้งหลุดบ่อยนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ขอเปิด frame rate หน่อย ตอนนี้ frame rate อยู่ที่โอ้ย
Requesting additional team members. Sit tight.
เกราะหนามาก ไอตัวนี้ใส่เกราะ frame rate อยู่ที่ 42 นะครับ Core i7 3770 CPU 10 ปีก่อนกับ RTX 3060 นะครับ ที่ความละเอียด Full HD
Battery depleted. Recon on Ultra One, activity has increased in the area.
ถือว่าโอเคเอ้ย โดนยิง โดน ยิง
Keep your eyes open.
โอเคนะครับ อันนี้ bot อ่ะ bot เห็นคานอยู่นี่หว่าเอ้ย เรียบร้อยนะครับ เก็บ bot ได้ละ โอ้โห bot ก็ฉลาดอยู่นะครับ อย่าประมาท bot นะ เฮ้ย bot ชิบหาย AI ข้าศึก นี่ไง ตายยัง อุ้ย เกือบละ เกือบโดน shotgun เป่าตายแล้ว ถึงจะเป็น bot แต่แม่งก็ฉลาดนะครับ bot มันน่าจะเรียนรู้จาก player ได้อยู่ เฮ้ย อยู่ข้างบนเหรอ เอานี่ไง เรียบร้อยนะครับ ระยะ 50 เมตร อ้าว มันโหลดลงมาแล้ว โอเค มาจูกระสุน
Ultra One, actual. An enemy SAM site is online in your area.
โอเคนะครับ
Close air is unavailable at
เฮ้ย นั่นไง เรียบร้อย headshot นะครับ เคลียร์ ตอนนี้เคลียร์นะครับ เอ๊ะ ทำไมเหมือนมีเสียงเพลงเข้ามา เดี๋ยวนะ เหมือนมีเสียงเพลงซ้อนนะครับ ขอปิด ขอปิดเสียงดนตรีก่อนนะครับ มีเสียงเพลงซ้อนเข้ามา โอเค First aid First aid ไม่มีนะ ในโหมดนี้ก็คือเราจะต้องสู้กับAI แล้วก็ Player นะครับ Player ฝั่งศัตรูไม่รู้จะโผล่มาเมื่อไหร่นะ เฮ้ย ข้าศึก ข้าศึก โอ้ย มันหลบได้ นี่ไง โอ้หลบได้ด้วย นั่นไง ข้าศึก อุ้ย นี่นะครับสำหรับใครที่ไม่เก่งเนี่ย DMZ เนี่ยมันมากนะครับมีหลายภารกิจแล้วก็มี AI ให้ยิงแก้เบื่อ เฮ้ย โอ้ยแม่ง เจอละข้าศึก เรียบร้อย คิดถูกมากที่เอาปืนนี้เป็นปืนแบบสำรองนะครับ เฮ้ย
Ultra One, completing contracts earns you cash to use at buy stations for gear and upgrades.
ข้าศึก ข้าศึก เรียบร้อยนะครับ ลองช็อต เฮ้ยข้าศึก นี่ไง ขอเก็บปืนก่อนเกือบละ โอเคเก็บกระสุนไว้ มีกระสุนปืนไรเฟิลยาวไหมเพื่อน สแกนนะครับไม่มีข้าศึก นะ เพื่อนเราไปไหนละอยู่นู่น ตอนนี้เอ้ย ข้างบนเหรอ นี่ไงเรียบร้อย headshot อันนี้คืออะไรเนี่ยเก็บ document เอามาทำไมวะ <laughs> โอ้ยมีแต่น้ำนะครับเมืองนี้น้ำเต็มเลย ชอบนะภาพสมจริงมากดำน้ำไม่ด้วยอ๋อถ้าดำน้ำจะยิงไม่ได้นะครับ โอเค ปีนบันไดด่วนซิว่ามีอะไรให้เราดูข้างบนบ้าง อ้าว มีคนออกไปแล้ว เฮ้ยข้าศึกข้าศึก นึกว่าเพื่อน อ้าวเฮ้ยโอ้ย นั่นมัน player ศัตรูนี่หว่าตายละข้าศึก player ไอ้เหี้ยเอ้ยศัตรู ซะงั้นน่ะโดนเก็บซะงั้นน่ะ ดูว่าทีมเราจะเก็บได้ไหมไอ้เหี้ยนั่นมัน player ศัตรูเหรอวะ ก็นึกว่า bot เกือบได้ kill แล้ว ดูสิอ๋ออันนี้เป็นแบบ helmet นะครับ เรียบร้อย อ้าวทำไมกล้องเป็นเงี้ย
On your feet, soldier.
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย ยังฟื้นได้ thank you โอ้รักเพื่อนมากเลยนึกว่าฟื้นแล้วฟื้นเลยเนี่ย ขอบคุณมาก อ้าวปืน เอาปืนนี่มาก็ได้เอามาเอา AK ก็ได้วะ ยิงอะไรกันวะ ไหนอะ เฮ้ยอันนั้นกูว่า player ว่ะ ผมว่า player
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
ถ้าถามผมผมว่า player นะครับ ตะกี้ player ชัวร์ๆเลยที่วิ่งหลบตะกี้ เฮ้ยใครยิงวะ ไหนวะ เฮ้ยนั่นไง นี่ไง long shot นะครับ player แน่นอน 100% เฮ้ย ไหนวะ ไหนวะ
Ultra One, actual. Enemy UAV is in the airspace.
เอาละ อ้าว จะใช้โดรนก็ไม่ได้ละ บ้าบอใช้โดรนไม่ได้เลยเหรอ เอาระเบิดไปกินแทนแล้วกัน ไหนไหนไม่มีใครอยู่แถวนี้ใช่ไหม อะไรอะสถานีวิทยุเหรอ อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน โอ้ยิงไม่ได้ อุ้ย
I'm hit! I got you.
โอ้โดนเต็มๆเลย
I'm good. Go! I got you.
โอ้นั่นไงเจอแล้วข้าศึก
Taking effective fire!
โอ้ยตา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 ย มาละ
I got you.
นี่ครับ ฟื้นชีวิตเพื่อนก่อน โอเคฮิวฮิวฮิว
Go!
แม่งเอ้ย อุ้ยโดนเต็มๆหน้าพี่น้องไปละอ้อมอ้อมอ้อม นี่ครับใส่กอก่อน เก็บไว้ก่อนกระสุน ดูสิมีอะไรเราเก็บได้บ้าง นี่ครับเก็บไปก่อน อ้าว
I got you.
โอเคฮิวก่อนนะครับฮิวเพื่อนเข้าไป ไม่เป็นไรนะ
I'm good. Go!
ไหนวะอยู่ไหนอะ ไม่เห็นเจอเลย ไม่เห็นนะครับไม่เห็นเป้าหมาย แทงโก้ซูลูที่เดลต้าไม่เห็นเป้าหมายนะครับเปลี่ยนเราจะอยู่บนนี้ตลอดไปเลยเหรอวะเนี่ยทีมเรา โอ้ อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อมันจะมีภารกิจย่อยๆนะครับตามแมปนี่เลย ไปไหนดีอะ mark กด mark ไงเนี่ย เฮ้ยได้ยินเสียงฝีเท้า เฮ้ย นั่นไงว่าแล้วโอ้โหเต็มๆจริงๆด้วยได้ยินเสียงฝีเท้านะครับ อุ้ยเรียบร้อย โดนแฟดนะฮะเต็มๆ โอ้ เรียบร้อยเลยครับแพ้แล้วตานี้ โอเคอ้าวทีมเรายังรอดอยู่เหรอ นี่ดีมากทีมเรารอดว่ะอ้าวโดนเก็บนะครับ โอเคไม่เป็นไรก็เป็นอีกตาหนึ่ง